ตึกมีกระจกรอบล้อมทั้งหมดนะคะ มีพื้นที่กว้างเหมาะสำหรับการเปิดเป็นสตูดิโอในการออกกำลังกายค่ะ ค่ะสำหรับโครงสร้างอาคารที่เป็นตึกสูงและมีแบบ ceiling เพดานสูงนะคะ มันจะส่งเสริมกับทำให้สตูพิลาทิสดูแบบว่ากว้าง แล้วก็มีมิติในการแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะ แล้วก็ด้วยวิวรอบข้างที่เห็นภูเขา แล้วมีพื้นที่สีเขียวก็ส่งผลทำให้แบบมองแล้วสบายตา สำหรับแบบความประทับใจนะคะ ก็คือพนักงานฝ่ายขายเขาแบบดูแลเราตลอดเวลา มีการติดตาม follow up ตลอดเวลา
สำหรับผู้ประกอบการนะคะ เราอยากแนะนำโครงการนี้ เพราะว่าทำเลที่ตั้งค่อนข้างจะดี แล้วก็มีความหลากหลายของกิจการในโครงการค่ะ